เวิร์กช็อป ภาพลายผ้าปักครอสติชในขั้นตอนแรก ก็ให้คุณไปที่คำสั่งไฟล์ เลือก New เพื่อสร้างภาพใหม่ขนาด 5x5 พิกเซล คลิกโอเคค่ะ ต่อไปก็ให้ทำการขยายภาพเป็น 1,600% เพื่อเราจะได้เห็นภาพชัดเจนขึ้น จากนั้นก็ให้กดตัว D บนคีย์บอร์ดเพื่อรีเซ็ตสี และไปเลือกเครื่องมือ Pencil Tool ค่ะ จากนั้น ก็คลิกสร้าง pattern ดังนี้ค่ะ คลิกตามรูปนี้นะคะ เราก็จะได้ pattern เป็นรูปกากบาทค่ะ และให้เปลี่ยนสี foreground เป็นสี 25% Gray ที่ Palette Swatch ค่ะ และใช้เครื่องมือ Pencil Tool สร้าง pattern เพิ่มเติมดังนี้ค่ะ จากนั้นก็ให้กด Ctrl A เพื่อเลือกภาพทั้งภาพ และไปที่คำสั่ง Edit เลือก Define Pattern ตั้งชื่อ Pattern ค่ะ เสร็จแล้วคลิกโอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปให้เปิดภาพที่ต้องการทำขึ้นมา แล้วทำการสร้าง layer ใหม่โดยคลิกที่ปุ่ม Create a New Layer และไปที่คำสั่ง Edit เลือก Fill ที่ Custom Pattern นั้นก็ให้คุณเลือก Pattern ที่ได้สร้างไว้เมื่อสักครู่ค่ะ จากนั้นก็ให้คลิกโอเค ต่อไปค่อยปรับ Blend Mode ของ layer นี้เป็นแบบ Overlay ค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ภาพผ้าลายปักครอสติชขึ้นมาแล้วค่ะ